ชาวจันทบุรีได้แตกพ่ายให้กับ BEARHOUSE เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคนเยอะมาก
มาค่ะ BEARHOUSE เปิดสาขาที่ 56 อย่างเป็นทางการแล้ว ถึงตอน 10โมง12 นาทีคนแน่นมาก
ถึงแล้วรอนานมาก
แล้วเขายกทัพเมนูมาเพียบขนมเยอะมากมีแต่ของน่า eat แต่รอไม่นานก็ได้รับขนมนะดีใจมาก แล้วก็นำใบเสร็จไปร่วมกิจกรรม เพราะวันนี้ grand opening มี 2 เกมคือหมุนวงล้อกับจับคู่ ตัวแรกเป็น soft โยเกิร์ตเนื้อองุ่นที่เราเพิ่มนุ่มชีสมาด้วย
หอมองุ่นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีความหวานกำลังดี
ตัวต่อมาเป็นของใหม่เลยพรีเมียมมัทฉะมูนโมจิเผือกนุ่มและนุ่มจริงทุกคนกินแล้วฟินสุด แล้วมาต่อที่ชาสามหอมหวานกำลังดี ใครชอบอะไรนุ่มนิ่มต้องสั่งโมจิเปี๊ยะเหมือนฝันเลยนะ ขนมก็ดีมาก แต่เดี๋ยวมาแจกโปรโมชั่นกันก่อนชาอัสสัมซื้อ1แถม1รีวิวบน Google Map รับฟรีคอนเฟกเฉพาะวันที่ 30 นะ
แล้วเราอะซื้อน้ำซื้อขนมครบ 400 ก็ได้ tote bag สวยๆ แบบนี้มาเลย
บอกเลยคุ้มสุดเล่นใหญ่สุด
เปิดแล้วค่ะ BEARHOUSE ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ ชั้น G ค่ะ ใกล้ ๆ กับลาน semi outdoor เลย รีบมาซื้อกันเยอะ ๆ นะ